อะไรเขาไม่รู้หรอก เราชอบรูปนี้ สวย ก็มา อะไร discount เหรอ เจอยังสรุปได้ยัง
มันมีอีกร้านหนึ่งซูชิแอนด์สาเก
เราก็ได้จะกินเกาหลีไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
งานนี้มันเป็นไร
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับพิกิคนไทยในอเมริกาค่ะ วันนี้เรามา เราพาจัสมินมา fitting ดู ดูก้าน
ดูการ
ใช่ไหม
ดูแฟกมัน
โปบอกว่ายังไง
โบบอกว่าแฟกก้านมันเขาเรียกว่าอะไรเหรอ
เหมือน speed ของของจัสมินมันเร็ว speed เร็ว แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเหมือนก้านมันอ่อน
ก้านมันมันแบบมัน wobbling อะ
คือถ้าเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเล่นกอล์ฟต้องดูที่ speed ด้วยถ้า speed เราเยอะ เขาจะใช้ก้าน S ก้าน R ก้านที่มันแข็งขึ้นนะเพราะว่าถ้า speed เร็วไม้มันจะแดะ
มันจะแดะ
แล้วมันทำให้ลูก
มัน ไม้จะตีหักได้ด้วย
ลูกมันจะไม่ตรง แล้วมันก็จะมีผลกับระยะมีผลกับทิศทางทุกอย่างเนาะ
ใช
ก็เลยต้องมา
่
fitting ดูอีกรอบนึงเพราะว่าไม้อันนี้มัน fitting แต่ปี สองพันสิบเก้าแล้วสี่ปีแล้ว
เราสิบเก้าแล้ว
แล้วก็คือเขาก็โตขึ้นเนาะ speed มันอาจจะเร็วขึ้น แต่ว่าเราดูแล้วมันก็ไม่น่า
มันเขาก็ดูแล้ว speed บอลเรามันประมาณเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่
มากสุด เจ็ดสิบเก้า
อืมแล้วขึ้นไปเจ็ดสิบเก้าร้อยหกสิบกว่า
ระยะได้ร้อยหกสิบกว่า ระยะได้ร้อยหกสิบกว่า
แต่ทีเนี้ยวงเรามันไม่เป๊ะไงเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เท่ากันทุกลูกไง
วงไม่เสถียร
มันใช่วงมันไม่เสถียร
แต่สรุปว่าก็คือเขาก็แนะนำว่าไม่ต้อง
เขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเอานี้ไปก่อนแต่ถ้าเกิดว่าวิธีดูก็คืออย่างเช่นถ้าตีพาสามแล้วแบบทะลุอย่างเงี้ยจากปกติไม่มันไม่ทะลุแต่ถ้าเกิดตีทะลุไปแล้วอย่างเงี้ยก็คือให้ลองดูแล้วก็ถ้าเกิดรู้สึกว่า
อืม ใช่
ตีลูกไกลกว่าปกติอะ จะพูดอย่างเช่นถ้าสมมติถ้าตีปกติตีได้ร้อยสี่สิบแต่ว่าแบบขึ้นไปยันร้อยห้าสิบร้อยหกสิบอย่างเงี้ยเขาบอกว่าให้ลองมาดูคือถ้ารู้สึกว่าตีลูกไกลกว่าปกติมากๆเงี้ยให้ให้ลองดู
อืม อืม แต่ว่าก็คือนั่นแหละ ถ้าถ้าใช้ไม้ที่ก้านมันแข็งขึ้นอาจจะเหนื่อย มันก็จะหนักขึ้นคือไม้มันจะน้ำหนักมากขึ้น
ก็จะเหนื่อยขึ้นมันจะหนักขึ้น
แล้วเราก็ คือก็ต้องดูให้มันเหมาะสมว่ามันเหมาะกับตัวเราไหม ถ้าเรา คือก้านแข็งขึ้นมันก็หนักขึ้นเนาะ แล้วถ้า speed เขาไม่ถึงจริงๆอะเขาเอาไปใช้อะตีสิบแปดหลุมมันคือเหนื่อย
มันก็ไม่ เหนื่อยแล้วมันก็ไม่ดีด้วย
อืม ก็ดูไปก่อน ยังไม่เปลี่ยนสรุป ก็ใช้อันนี้ไปก่อน แต่ว่าต้องวงให้เสถียรก่อนแล้วถึงจะรู้ตัวเองเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกัน
ไม่หรอกเพราะว่าตอนที่ซ้อมในโรงเรียนอะฮอลลี่เขาคงเห็นเพราะว่าตอนนั้นตีแรงมากหนูตีลูกลูกไอ้นั่นอะหนูตีลูกเบาอะ หักครึ่งเลยแบบแตกครึ่งเลย
อืม อืม
ฮอลลี่เขาก็เลยคงให้มาดูอะไรมั้งแล้วเขาก็ลองจับดูด้วยไง
อืม อืม ก็นั่นแหละ เรียบร้อยแล้ว ไปดูเรียบร้อยแล้วก็เลยซื้ออะไรมามาถุงมือซื้อทีซื้ออะไร จะสรุปจะไปทานอาหารเกาหลีใช่ไหม อ่ะ
หรือไม่อยากกินอาหารไทย
อะไรก็ได้ปะ
โอเค
เป็นไงอร่อยไหมลองชิม กำลังร้อนๆเลย
ใช่ไหม
พอแล้วลูกกินไม่หมด อ่ะอันนี้
ซัมกอกซอ
อันนี้คือชื่ออะไรลูก
ซัมกอกซอ
มันก็คือหมูอ่ะ
หมูสามชั้น
pork belly อ่ะแล้วก็หมูสามชั้นแล้วก็เขาก็เอามาย่าง
คือเราไม่ได้นั่งกินแบบเตาเขาเลยเน่าเน่าเน่าอะไร
เราไม่ได้เราไม่ได้กินแบบเตา
เน่าเตา
อืม อร่อย ถ้วยนี้คือบิบิมบับ
เอาขวดแม่
อร่อย อ่ะบิบิมบับมาเรามาเป็นบิบิมบับ
น่า อันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มน้ำซอสมันเอง
ไข่ต้องคลุกเลยใช่ไหม
ถ้าใส่แม่แม่คลุกเลยไหมล่ะหนูก็คลุก
บิบิมบับของคน ร้อนอ่ะ อ่ะช้อน
เป็นไง แต่ปกติบิบิมบับมันก็จะค่อยยำนะ
นี่คืออะไร
กิมจิจิเกะ
อืม ชิมจีจีเก อืมอืม อร่อยเลย เหมือนแกงส้ม อืม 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 อร่อย อืม จากร้านเกาหลีมาแล้ว อิ่มแล้วอันนี้มาที่ boba tea มายืนรอ เรามายืนรอ boba tea กัน แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเดินเล่น แล้วก็ค่อยกลับ เมื่อกี้เราไปดูร้านอาหารไทยปิด
เออแต่เป็นอีกร้านหนึงเปิดแต่
เราไม่เคยไปร้านนี้เนาะ
ว่า
เราก็จะลองไปดูแต่มันปิด
ไม่เคยแต่ว่าเคยเห็นในแบบในเน็ต
รอ boba tea อ่ะ
เขา ปก
ทุกคนทุกคนเรากลับมาบ้านแล้วนะ คือเรามัวแต่เดินเพลินเราก็เลยไม่ได้ทำวิดีโอเลย <laughs> จนมาถึงบ้าน กลับถึงบ้านประมาณสามทุ่ม สามทุ่มเนาะใช่ไหมลูกสามทุ่มอืมเพราะ
สามทุ่ม สามทุ่มกว่าสามทุ่มครึ่งเพราะว่าแม่แวะไปซื้อของมัน
เพราะว่า อืม เพราะว่าเรา
ซื้อซื้อน้ำ
ก็นั่นแหละสรุปว่าคือโค้ชอะเขาบอกให้แจสมินลองไปเปลี่ยนนั่นแหละ ลองไปเปลี่ยนไอ้ก้านดูเนาะ ให้มันตรงกับ speed
ให้ลองไปแบบ fitting ดูอะไรเงี้ย
ไปดู fitting แต่ก็ไป fitting แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ดีไม่ต้องเสียเงิน แล้วก็เราก็เลยไปทานอาหารเกาหลีเนาะ อาหารเกาหลีเสร็จเราก็ไปเดินที่ที่ mall ไปเดินที่ mall สักพักหนึ่งแล้วก็ เราก็กลับกลับกลับซานตาเฟเนาะก็ขับรถประมาณชั่วโมงหนึ่งกลับซานตาเฟประมาณทุ่มกว่าๆมืดแล้วล่ะเนาะ
อือฮึ
แล้วก็เราจะมาเล่าให้ฟังว่านะ เล่นสำหรับที่นี่นะเขามีที่มหาลัยที่นี่เขาจะมีให้แบบว่า ให้ทุนสำหรับเด็กที่เล่นกีฬาแบบหลายประเภทเลยเยอะมากๆเลยกอล์ฟก็เป็นกีฬาหนึ่งที่ที่เขาจะให้ scholarship ให้ทุน แล้วก็มหาลัยที่อเมริกามันจะแบ่งเป็น division ก็คือ division เนี่ยก็คือเขาจะดูตามสกอร์ การเล่น แบ่งตามตามสกอร์ของของกอล์ฟที่เล่นได้เนาะ ก็ถ้าเป็น division หนึ่งก็จะประมาณ คือต่ำกว่าประมาณต่ำกว่าเจ็ดสิบ
จะเจ็ดสิบอ่ะช่วงเจ็ดสิบสี่เจ็ดสาม under อะ
ต่ำกว่าเจ็ดสิบสามอ่ะ เออว่า อัน under ก็คือแล้วคือคือต่ำอะสกอร์ต่ำกว่าเจ็ดสิบสามลงมา
ประมาณจะเออ
ประมาณนั้นนะแล้วก็มี division สองคือ division หนึ่งเนี่ยก็คือเขาจะให้ทุนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ คือเด็กเรียนฟรีเลยนะ ให้ทุกอย่างเลย
แต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรคุณต้องเป็นเหมือนตัวหลักมหาลัยด้วยนะ
ก็คือต้องทำสกอร์ให้ดีไง
ต้องทำสกอร์ให้ดีด้วย
ก็คือการเข้าไปก็คือการที่คุณต้องติดต่อกับโค้ช ของมหาลัยนั้น แล้วก็ให้มาดูการแข่งเราแล้วเราก็ส่งส่งข้อมูลของเราไป ส่งการเล่นของเรา ส่งเอ่อสกอร์ของเรา แล้วส่งแฮนดิแคปของเราอะไรเงี้ย แล้วก็ ส่งวิดีโอของเราไป แล้วก็ให้โค้ชเนี่ยเขามาดิวกับเราว่าเขาต้องการตัวเราไปไหม ซึ่งเราจะบอกว่ามีเด็กไทยอ่ะที่มาใช้ใช้ใช้กอล์ฟในการเอ่อขอทุนที่ที่มหาลัยที่อเมริกาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะทุกคน แล้วก็ได้ทุนร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะอย่างเงี้ยถ้าเป็น division หนึ่งเนี่ยเขาจะให้เล่นกอล์ฟหนักมาก หนักมากๆ คือเขาจะเน้นการเล่นกอล์ฟมากๆเนาะแต่ถ้าเป็นถ้าถ้าเป็น division สองเนี่ยเขาจะห้าสิบห้าสิบคือเรียนแล้วก็กอล์ฟแต่ว่าทุนที่ได้เนี่ยสกอร์ก็คืออาจจะประมาณสักแปดสิบถึงเจ็ดสิบกว่าอะไรเงี้ยลงมานะจากแปดสิบลงมาอะไรเงี้ย
แปดสิบช่วงแปดสิบ
แล้วก็ส่วนมหาลัย division สองเนี่ยก็คือ เขาจะให้ทุนบางส่วนจะไม่ได้ให้ทุนร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมไม่ได้ cover หมด
แล้วก็ส่วน division สามนี่สกอร์เท่าไหร่ก็คือแปดสิบ up จนถึง
ไม่รู้มันก็แปดสิบ
ก็ก็ก็ประมาณคือมากกว่าแปดสิบอะแต่ว่าไม่มีทุนให้นะคะทุกคน
up อะ
จะไม่มีทุนให้
ก็มีแต่คือบางเหมือนบางที่มีแต่น้อยมา
คือแทบจะไม่ให้เลย
ก
ไม่มีไม่ให้เลย แทบจะไม่ให้เลย แต่ก็คือเป็นตัวแบบเล่นให้โรงเรียนให้มหาลัย นั่นแหละเราจะบอกว่า คือถ้าเด็กเก่งทางเรื่องทางด้านกีฬาค่ะ ไม่ว่ากีฬาประเภทไหนอะ เด็กสามารถที่จะได้ทุนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ แล้วก็เยอะมากที่เด็กไทยอะ เข้ามาขอทุนในการใช้กอล์ฟเพราะว่าเราจะเห็นว่าเด็กไทยเล่นกอล์ฟเก่งมากๆเนาะแล้วเขาก็ใช้วิธีเนี้ย มาขอทุนที่สหรัฐอเมริกาเนาะ คือโค้ชก็จะจะไปเรียกตัวเลยแหละ เพราะว่าเขาก็จะเอามาทำชื่อเสียงให้มหาลัยอะไรเงี้ยค่ะ เอามาแข่งเนาะ ก็มีอย่างเด็กไทยอยู่คนหนึ่งที่เล่นกอล์ฟกับน้องจัสมินที่ไทยอ่ะ เขาก็ขอทุน
ไอทุนร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้ทุนร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนแรกเขายังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าสกอร์เขาอะมันยังไม่ได้มันไม่ได้ต่ำมากอะไรเงี้ย
ตอนยังไม่ได้
แล้วก็พอเขามาเล่นมาเรียนที่นี่เขาก็เล่นสกอร์เขาดีขึ้นแล้วเขาก็ย้ายไปอีกมหาลัยหนึ่งนะลูกเนาะ
เขาย้ายมหาลัยใช่
เพราะว่าเขาอะขึ้นเป็น division หนึ่งได้ แล้วก็มหาลัยก็ ติดต่อเขาหรือไม่ก็เขาเขาคืออยากได้ตัวเขาไปเล่นให้มหาลัยอะเขาก็เลยย้ายไปอีกมหาลัยหนึ่งแล้วก็ได้ทุนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะเพราะว่าเขาสามารถทำสกอร์ให้มันลงต่ำได้ แล้วเขาก็เรียนจนครบสี่ปีแล้วก็จบไปแล้วเขากลับไทยไปแล้วค่ะ
แต่ว่าช่วงที่เขาเรียนเขาเจอโควิด
เขาเจอโควิดก็เรียนออนไลน์
อืม
อืม นั่นแหละเราจะบอกว่าโอกาสอย่างหนึ่งของ ของการขอทุนของเด็กที่นี่ก็คือที่นี่เขาสนับสนุนเรื่องเรื่องกีฬาเนาะก็จะมีกีฬาหลากหลายประเภทเออกีฬาหลากหลายประเภทมากที่จะให้เราไปขอทุนได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะทุกคนแล้วก็ คือมหาลัยดูแลดีมากให้อาหารให้อะไรหมดทุกอย่างที่พักร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องเสียเงินเลยนะ คือดีมากๆเลยเนาะ ก็นั่นแหละก็ถ้าถ้าถ้าจัสมินทำสกอร์ได้โอ้โหลงไปแบบ เจ็ดสิบกว่าก็คือมีโอกาสที่จะ ที่จะได้แบบทุนร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ประมาณนี้ค่ะก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าที่เนี่ยมันมีทุนให้เราขอเยอะเหมือนกันเนาะก็เรื่องของกีฬาก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะที่เราจะได้ทุนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ต้องออกเลยสักบาทอะไรอย่างเงี้ยสักสลึงเลยอะไรเงี้ย
ออกแค่ค่ากินของเราแบบเขาเรียกว่าอะไรเวลากินแบบไปข้างนอกไปอะไรเงี้ย
ค่ากิน ค่ากินอ๋อข้างนอกมันต้องเหลือแต่ถึงอยู่มหาลัยคือฟรีหมดอ่ะอืมก็นั่นแหละ ลองดูซิว่าปีนี้จะลงไหมลูกจะได้ขนาดไหน เอาให้ลงแบบ even เลยนะเจ็ดสิบเจ็ดสิบสองเลยนะ เจ็ดสิบสองเลย ก็เลยจะพยายามลองดูว่ามันจะได้ไหม ว่าจะลงขนาดนั้นไหม ก็พยายามที่จะซ้อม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 เนี่ยค่ะ แล้วก็คือ โค้ชที่เนี่ยเขาจะชอบเด็กเอเชียเด็กไทยมาก เพราะว่าเด็กเอเชียหรือเด็กไทยมาได้ทุนแล้วก็มาเรียนที่นี่ โค้ชเขาบอกว่า เพราะว่าเด็กไทยเด็กเอเชียเป็นอะไรที่ สอนง่ายไม่ดื้อว่านอนสอนง่ายแล้วก็มีระเบียบเชื่อฟังก็นั่นแหละก็ประมาณนั้นก็คือโค้ชเขาก็บอกว่า เด็กเอเชียเด็กไทยอะคือแบบ เป็นเด็กที่ ไม่ดื้อ สอนง่ายอะไรเงี้ยให้ทำอะไรก็ทำเป็นเหมือนเด็กมีระเบียบวินัยอะไรเงี้ย ก็ด้วยวัฒนธรรมที่มันต่างกันเนาะคือวัฒนธรรมไทยก็คือแบบเขาก็ต้องเคารพผู้ใหญ่อะไรเงี้ยถ้าเป็นเด็กอเมริกาเขาก็แบบชิลๆไม่ได้มองว่าเฮ้ยเธอเป็นผู้ใหญ่อันนี้เป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เสมอภาคเท่าเทียมเนาะ แล้วก็ที่นี่ก็เหมือนประมาณว่าแบบ เด็กจะมาแบบมาดุมาว่ามาอะไรอย่างเงี้ยมากไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอืมประมาณนั้นหน้าเล็กแล้วอ่ะ นั่นแหละก็คือ พอดีช่วงนี้จัสมินหยุด spring break ไงก็เลยเออเมื่อเช้าอ่ะ
อืมมีซ้อมหึไม่เช้าเลย
เมื่อเช้าเราพาเพื่อนไปสมัครงานที่ museum แต่เขาไม่อยู่เจ้าของไม่อยู่
เออไม่รู้ทำไมแล้วหนูก็หนูโทรบอกเขาแล้วด้วยว่าวันนี้ฉันจะเข้าไปนะ
อืมแต่ว่าพอดีไปแล้วเขาไม่อยู่
เออแต่เข้าไปแล้วเขาไม่อยู่ร้านก็ปิดด้วยก็ไม่รู้จะยังไง
อืม อะไรเมื่อกี้หนูว่าแล้วอะไรก็ซ้อมอะไรนะ
อืมก็พูดถึงโค้ชแล้วพรุ่งนี้มีซ้อมไง
อ๋อพรุ่งนี้
จะไปบรรทมแล้ว
ก็คือ spring break แต่ว่าก็ยังซ้อมอยู่เพราะว่าเดี๋ยวเปิดมาก็จะมีแข่งแบบรัวๆเนาะ
หนูเปิดมาวันแรกก็แข่งเลยไม่ไปโรงเรียนนะไปแข่ง
อ้าวเหรอวันที่อะไร
ยี่สิบเจ็ดเลยไปแข่ง
หนูแข่งวันที่ยี่สิบเจ็ดเหรอแข่งที่ไหน
มันอยู่บนเนี่ย
แข่งที่ไหนลูกไม่จะได้แบบไม่ไปทำงาน <laughs> ไม่ได้พาลูกไปแข่ง ไม่ได้แข่งที่นี่ใช่ไหม
เนี่ย อืมหนูดูก่อน
แม่จะไปเชียร์ลูก
มายี่สิบเจ็ดนี่ปะแป๊บนึงนะ
อืมที่อะไรมาที่เจ็ดสนามไหนลูก
ไม่รู้เดี๋ยวถามฮอลลี่อีกทีเพราะว่ามันไม่ขึ้นบนเนี่ย
ไม่หนูจะไปกับครูหรือว่าไงอะ
ได้หนูยังไม่รู้เลยว่าที่ไหน
อ๋อ
แต่หนูจำได้ว่าเหมือนเห็นแวบ
ไม่แต่ว่าฮอลลี่บอกใช่ไหมหรือว่าไง
ๆเหมือนหนูเห็นแวบๆในโปรแกรมในแอปแล้วก็ฮอลลี่บอกว่าใช่มี
อืม ไม่หนูต้องบอกแม่ล่วงหน้าเพราะแม่จะได้แบบลางานไง เออ
เดี๋ยวถามฮอลลี่ แต่ว่าฮอลลี่ไม่อยู่ที่นี่ถามจิมก็ได้พรุ่งนี้
คือ เออลองถามจิมดูซิว่ามีว่าเปิดมาแล้วแข่งวันไหน แล้วก็แล้วก็ตามด้วยนะตามกลับมาต้องมาตามตามที่เรียนด้วยไม่งั้นเดี๋ยวตามไม่ทันเพื่อน
แต่ปีหน้ามันน่าจะง่ายขึ้นมั้งเพราะว่าปีหน้า หนู drop หมดเลยสามวิชา
drop
สเตนวิทย์คณิตหนู drop ทิ้งหมดเลย
อย่าพูดว่า drop ทิ้งสิลูกต้องบอกว่าเราเรียนครบแล้วเก็บหน่วยกิตครบแล้ว
คือไม่เรียนต่อแล้วไงแล้วก็ไปเรียนแล้วก็ไป take elective ที่มันเป็น academic แทน
อืม ก็คือหนูเก็บหน่วยครบแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่
อืมอืม
ครบหมดละ พี่คงพี่แคลคาลคูลัสไม่เอาละ
อืมก็เอาไว้สอบ บี แมท ไง อันไหนอะไม่ต้องก็ไปติวเอา
มันไม่มีอ่ะก็หนูดูแล้วมันไม่มีอ่ะ
อืม
เอาพรุ่งนี้หนูต้องขี้เกียจตื่นแน่เลย
ไปงั้นรีบไปนอนไป เดี๋ยวเราก็จะไปนอนกันแล้วนะคะทุกคนพรุ่งนี้จัสมินก็มีซ้อมปิด spring break แต่ก็ยังมีซ้อมอยู่นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย